ใช่ใช่หนุ่มน้อยฟันยังไม่งอก หาโรคฟรี แจกเสื้อผ้าฟรีไม่ต้องเกรงใจเอาคนละ10ตัวที่รูปหล่อที่สุดหาที่สุดที่ไหนไม่มี ถ้าแจกฟรีปุ๊บ เจ้าของโรงงานทุกอย่าง ใช่ใช่หนุ่มน้อยฟันยังไม่งอก ไม่มีคำว่าไม่ให้ให้แล้วให้
โอ้มาทุกปีเลยอาจารย์นี่
ค่ะ ความดีค่ะต้องรีบทำ มีโอกาสต้องรีบทำความดี
ใครกินผัดหมี่หมดแล้วไปเอาอีก หมอสนธยาบอกจัดเต็ม
สองเลยได้เพียง
ตั้งต้นการเข้ามา
กินแก้คันแก้แพ้ง่วงนอนนะ แล้วก็มียากระดูก ยาเชื้อก็อยากกินบำรุง คุณได้ฉีดแล้วยาบำรุง แล้วมีอาการอื่นอีกไหม
ไม่มีแรงหมอผ่าตัดเขาไม่ให้ยา เขาไม่มียา
ฉีดB12ก็ได้นะ
มัน ขาดไม่รอบ
ก็เดี๋ยวให้เป็นยาบำรุงไปกินกันนะบำรุงสายตานะ
พลังคุณหมอยังเหลือมาก
ก็ครับ หมดสภาพพวกเราชาวบุรีรัมย์ก็ร่วมกันทำมา31 ปี 43 ครั้งครับ ครับปีนี้ก็ทำเป็นวันแม่ก็มีการตรวจรักษาโดยมีพวกจิตอาสาพวกคุณเภสัชพวกคุณแพทย์พวกพยาบาลมาช่วยกันครับจิตอาสาก็ คาดว่าวันนี้คงได้ประมาณสัก100 กว่ารายแต่คนรับของแจกก็สัก 300-400 คนครับ ครับแล้วก็จะทำถวายท่านไปจนกว่าเราจะหมดกำลัง <laughs> ครับ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
แต่ว่าในรูปแบบของการจัดงานถือว่ามาถือว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เราจัดเล็กลงเพราะเราอายุมากแล้วทำอายุมา 60 กว่าปีแล้วทำมา 31 ปีแล้วก็จัดเล็กลงแล้วโรงทานน้อยลงกำลังเราถอยปกติแต่ก่อนก็โรงทานก็พีคๆนะปี 5960 นี่ตั้ง 200 กว่าโรงทาน จาก 22 จังหวัดมากันเองนะครับไม่รู้จักกันเขามาทำให้ในหลวงทำให้สถาบันครับครับ